ไม่ว่าจะเป็นหญ้ากิ่งไม้กิ่งกระถินกิ่งไผ่กิ่งไม้เล็กน้อยๆก็สามารถตัดได้นะครับตัวนี้เรามาดูกิ่งไผ่กันนะครับดูครับ ลำใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ดูครับผม นี่ ตัดได้อย่างนี้เลยนะครับ อ่ะกิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับดูครับ ว่าจะสามารถตัดได้ไหม นี่นะครับผม ดูครับผม เรามาดูกิ่งพวกนี้ต่อนะครับอันนี้รุ่นดั้งเดิมนะครับผมดูครับ คุณสวัสดีครับ สวัสดีครับเรามาดูมีดฝานกล้วยนะครับวันนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ งานสวนจบนะครับตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นถางหญ้าตัดกิ่งไม้นะครับตัวนี้เป็นมีดฝานกล้วยรุ่นอัปเกรดกับรุ่นธรรมดานะครับตัวนี้เรามาชมกันครับคมแค่ไหนครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการถางหญ้าให้ดูก่อนมา หญ้ารกๆแบบนี้นะครับผม สามารถถางได้เลยนะครับตัวนี้ด้วยองศาที่โค้งงอของเขานะครับผมดูครับ เกาะเกี่ยวหญ้าได้นะครับไปเราไปดูการตัดแต่งกิ่งไม้กันต่อครับ นี่นะครับผมดูครับ นี่ง่ายๆเลยนะครับคมๆแบบนี้นะครับโดยเฉพาะใครที่มีสวนหวายสวนอินทผลัมสวนปาล์มนะครับผมต้นที่มีหนามครับสามารถตัดแต่งกิ่งได้เลยครับดูครับ นี่นะครับ หญ้าเล็กๆน้อยๆสามารถถางได้ครับผม เห็นไหมครับมาเรามาดูกิ่งตัวนี้ต่อนะครับ นี่ขาดเรียบร้อยนะครับผม ง่ายๆเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับง่ายๆเลยนะครับ นี่ คมทนทานแข็งแรงนะครับมา ดูกิ่งนี้ต่อนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ๆขนาดนี้นะครับดูครับ คมมีดก็ยังเหมือนเดิมนะครับผม อ่าดูครับกิ่งนี้นะครับ อ่าง่ายๆเลยนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ดูคมครับเหมือนเดิมนะครับผมครับผมไม่ว่าจะเป็นกิ่งเล็กกิ่งใหญ่ ตัวนี้ก็สามารถตัดแต่งกิ่งได้ครับเรามาดูครับตัวนี้เห็นไหมครับ คมๆเลยนะครับ นี่ ดูครับฝานกล้วยนะครับทูโทน อ่า คมๆเลยนะครับดูครับ หรือใครที่มีสวนปาล์มอินทผลัมมะพร้าวครับก็สามารถซื้อไปตัดแต่งกิ่งได้ครับสวนกล้วยอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าทูโทนนะครับดูครับ แข็งๆอย่างนี้ก็สามารถตัดได้นะครับดูครับ อ่าขาดถึงนี่เลยนะครับ นี่ โอเคครับผม Two-tone นี่จะเป็นเหล็กแมงกานีส เอส เค ห้า นะครับผมตัวนี้หนานะครับหนากว่านะครับตัวนี้สามมิลนะครับผมสามมิลนะครับด้ามจับเคลือบสี powder coat ให้อย่างดีนะครับ อ่าส่วนตรง ตรงด้ามจับนะครับมีพลาสติกนะครับหนานุ่มหุ้มกระจับมือนะครับผมตัวนี้ ทนต่อการกระแทกนะครับบ่แตกนะครับผมตัวนี้สามารถฟันได้กิ่งใหญ่ๆนะครับตัวนี้ ใบมีดเขาจะใหญ่กว่านะครับผมใหญ่กว่า ด้ามดำนะครับผมตัวนี้อ่ะเข้ามาเบิ่งนะครับข้อแตกต่างมันนะครับ เห็นไหมครับตัวอัปเกรดนะครับ two-tone นี่จะใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าด้ามปกตินะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับตัวนี้ราคานะครับสองร้อยเก้าสิบบาทตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทครับผมความแตกต่างของมันนะครับเข้ามาเบิ่งใบมีดนะครับตัวนี้จะน้อยกว่านะครับผมแล้วก็สันหนานะครับสองมิลนะครับผมสองมิลครึ่งนะครับตัวนี้ อ่าฟันกะเหมาะกระจับมือนะน้ำหนักกับบ่ต่างกันนะครับผมเพียงแค่ว่าน้อยใหญ่นะครับตัวนี้ ด้ามจับกะมีพลาสติกหุ้มให้นะครับผมคือกันนะครับผมอ่าผู้ใดสนใจนะครับสามารถทักแชททัก inbox ได้นะครับหรือพิมพ์เข้ามาสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยครับตัวนี้มีบริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแถมถุงมือไปให้อีกนะครับผู้ใดสั่งเป็นเซ็ตนะครับหรือจะสั่งแยกก็ได้นะครับผมสั่งแยกกะสองร้อยเก้าสิบบาทครับตัวนี้สามร้อยเก้าสิบบาทครับการสั่งรวมนะครับโปรพิเศษจัดส่งฟรีแถมถุงมือไปให้ห้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนี่ผมก็ ฝากไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ